ให้ผู้ไทยแม่
สวัสดีเมียวบองกุ๊กกุ๊กคะเนียงที่มาฮะ <laughs> วันนี้เรามาซ่อมเครื่องกลึงกันครับ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้อาจารย์วิสารถ่ายรูป
นี่คือหลักฐานของเราทำงานนะครับ อ๋อ
กูดิเฮ้ยถ่ายกูทางนี้แล้วก็เจอกูเห็นงาน
นี่วิศวะครับวิศวะของเรา
วันนี้มาคุมงานนะครับ
ก็คุมงานวันนี้เรารับเครื่องกลึงนี้มากี่ชั้นครับประมูลมา
คาดว่าน่าจะฟรี คาดว่าน่าจะฟรีครับ
<laughs>
นี่เน็ตสั่งอย่างเดียวเลย
ก็ มันจอด มานานมาแล้วกี่ปีครับดูสภาพแล้ว
ผมว่าตั้งแต่ผมยังไม่เข้ามาศึกษาที่นี่เลยครับ จนถึงเวลานี้
มันพังมาแล้วกี่ปีครับมันพังมาแล้วกี่ปี
20 ปีน่าจะได้
สู้เอาน้ำสู้เอาน้ำ
ผมยังไม่เกิดเลยครับ ผมยังไม่เกิดเลยครับเครื่องนี้
ผมยังเป็นไข่วิ่งอยู่ในรังไข่ของพ่อเลยครับตอนนั้น
ตอนนั้นผมยังเป็นวุ้นอยู่เลย
มึงเรียนดีทีมาโด
นี่คือ กายกี้ลูกน้องข้างไข่ของเรานะครับ
นี่คือ
ต้องเอาออก
วิศวะ
เมื่อกี้เขาทะเลาะกับน็อตแล้วครับเมื่อกี้เขาทะเลาะ
มึงเอาออก
ฮะ
มันหมดตรงหู
สอง มึงอะไรเฮ็ดมั่วซั่ว วันนี้เราทำงานอยู่ 4-5 คนนะครับ ก็ เครื่องนี้ก็รับเหมามาครับ น่าจะฟรีครับน่าจะเป็นซ่อมฟรีครับ <laughs> คือมันอยู่ในโรงงานของเราครับโรงงานของเราก็ยิ่งใหญ่อลังการครับ ผมประมูลมา1 ล้านกว่าบาทครับโรงงานนี้ <laughs>
เบอร์หูมีสองตัว
โอ้เขาเคร่งเครียดมากครับเขาขันน็อตไม่เข้าครับ <laughs> เขาเริ่มโมโหครับเขาขันน็อตไม่เข้าเขารู้สึกเคร่งเครียด
มันบ่ลง
ดูครับนี่คือหน้าของเรา คนที่ทะเลาะกับน็อตครับดูครับ ดู นี่ก็อุปกรณ์ของเราครับ แล้วเขาก็ทะเลาะกับน็อตอีกครับ เนี่ย ก็มันเอาออกไม่ได้ครับคนนี้ก็
ผมมีตัวไหนใส่เพราะอะไรเพราะอะไรแม่งมันใส่ไปยังวะ
เอาล่ะมันโวยวายอยู่นะต้น
โอ้ป่าเวียดงานคุย
คลิปของเราก็จบเพียงแค่นี้ครับ